ผมว่าตอนนี้ผมจะตามพี่ปิกแล้วดีกว่า ผมชอบชื่อพี่มากเลย อันนี้ชื่อพี่หรือชื่อเมียครับเนี่ยพี่ปิก ไม่ใช่ใช่ไหม
พี่จะลงไหนเนี่ย
<laughs> คนตีนพี่เขาจะด่ามัน เฮ้ย พาผมออกนอกกำแพง <laughs> ผมจะเข้ายังไง
อ้าวโอ้โห
<laughs> เฮ้ยคุณปิกนี่มีทริคใช่ไหมเนี่ยคุณปิก
Excellent work.
<laughs> แบบเข้าไปก่อนคนเดียวเก็บของ
ไปพูด จะจับไก่เขาหม้อจังเลย
<laughs> ร้องไม่หยุดเลย เฮ้ย เอาเรื่องว่ะพี่ปิก
เฮ้ย
พี่ปิก โอ้โห
โอ้
เกิน
ยอด
<laughs> ชมไปก่อน
เฮ้ย
ยิงใครได้ชมไปก่อน
เติมแล้วต้อง ต้องแบกแล้วพี่ต้องแบกแล้วพี่ เพราะว่าไปแถวนี้น่าน่าจะมีตัวที่ แปตรงที่มา
เฮ้ย มันไปโดดเลยข้างบนนั้นอะ
เฮ้ย
เนี่ยมันโดดอยู่ข้างบนนั้น
Enemies ahead.
โอเคโอเคโอเค ไว้ก่อน น่าจะคนนะพี่ตรงอินเดียปะ
อืมแต่อาจจะแบบหลุดหรือเปล่า
ไปไหนต่อ
ตกลงเสียงผมเหมือนใครเนี่ย ตกลงเสียงผมเหมือนใคร
เหมือนฮาร์ร็อกเกอร์พี่
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่น่าใช่แล้ว
อืม
ผมว่า
จริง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 
ผมผม ผมไม่อาจ ไป เทียบเคียงพี่เอกได้
จริงเหรอ
จริง ไม่นะ
Excellent work.
สองสองสองคิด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 เป็นผมปะ ว่าเสียงเขามันมาก
ใช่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 
เฮ้ย
ใช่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 
ว่านั่น
โอ้สองยังคิดเลยอ่ะ
บ้าเหรอ ไม่ใช่แล้ว
จริง
ได้ เสียงเลย
ไม่เห็นมีใครบอกผมเสียงเหมือนเลย
จริงนะพี่เสียงหัก พี่ฮาร์ล็อก
Marked a location.
แอดดอปเพื่อน
อย่างนี้ผมก็ปลอมเป็นพี่เอกได้ดีถ้างั้นน่ะ
ได้
<laughs>
พี่พี่เอาลูกเขียวไหมพี่ผม
ไม่เอาละฮะ เฮ้ย คน สองแปดศูนย์
พี่ตรง นั่นไงผมบอกแล้วไงว่าตรงนั้นน่าจะมี
เฮ้ย ผมหิวไก่ว่ะ
กูอยากกิน
ผมรู้สึกผมหิวแล้วว่ะ
อะไรอะ
<laughs> ผมหิวไก่
<laughs>
<laughs>
ในเมืองมีคนวะ
ข้าวมันไก่ใช่ไหมพี่ อ๋อนั่นเห็นตัวนั้น
น่าจะบอด
เมืองใหญ่อะเพื่อน
เนี่ย ดูแลตัวเองก่อน ดีกว่าไหมอะเบอร์เบอร์สี่ สี่เฮ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ระวังหลังเข้าระวังหลังเข้า
Enemies ahead.
แต่ไปเล่น
จะตกใส่กูนะเฮ้ย
ไปเล่นเนินนั้นได้นะ นั่นไง <laughs> ไม่ตกใส่กูแต่ตกใส่เพื่อน
อะไรอ่ะ
ไอ้เชี่ย
โอ้ยโดนซ้ำด้วย
โอ้ยโดนซ้ำอีกโอ้กำเอาพี่ปิก
เฮ้ย จะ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 
เอาเวรละ
ด้านหลัง
กำ เบอร์สามนายไปพูดอ่ะเลยตกใส่เบอร์สี่เลยอย่าตกใส่กูนะ
มีสกาพี่ได้เลย
มันไม่ตายว่ะเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้านายหลังเข้า ว้า ไม่
ศพ
ขอแอบก่อน
ศพเบอร์สี่มี เอ็ม โฟร์ อยู่ครับ
เฮ้ยผมไปไม่ได้ว่ะ
อุ้ยเฮีย
ระวังต้องหาที่หลบแล้วนะ ผมไปไม่ได้เลยอ่ะมันโดนล็อกว่ะ
โดนทิศทางทิศทางเลยพี่
โดนทุกทิศทุกทุกทุกทางเลยตอนนี้เยอะจัด
ตรงไหนพี่ตรงไหน
ไกลอยู่ฮะทางสามร้อยห้า
ผมกลัวตัวด้านหลังนี่ไงพี่ นี่ไงมาละตัว
มันมีตรงคุณเบอร์
พี่ตรงนั้นดีเฮ้ย
ตรงเบอร์สามยิงไปยังยิงไปแล้วใช่ปะใกล้ๆอ่ะ
ต้องหินพี่ต้องหินพี่ต้องหิน
หินไหนอ่ะมาร์คหน่อย
Watch out!
อ๋อหินนั้นเลยเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวผมยิงผมเห็นอยู่ โอ้ยชิบหายแล้วไม่เห็นละ
เป็นตัวเดียวนะ สวยพี่สวย
เฮ้ยระเบิด มันปาใส่ผม
ไปเจอเจอเพื่อนพี่เจอเพื่อนละ
Watch out!
ยิงมันได้ปะมันชุบยัง
ยังพี่ยังยังยัง
เฮ้ยลอยแล้ววะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เชี่ยเชี่ยเวละ โดนแจมเยอะเลยว่ะ แม่งตัวเสือกเยอะจังวะ
ผมสู้ไม่ได้พี่เพราะว่ามันเนี่ย
ซ้ำไม่ได้หรอ ที่จะโดนแย่งคิวเหรอ
มันไม่ได้จริง ทำได้จริงผม ตรงพี่เคลียร์ยังพี่ตรงพี่อ่ะ
ยังครับมีอีกตัวหนึ่งแต่มันอยู่ตรงหินนะ
Enemies ahead!
ไหนอะโอเค ทีนี้ป่ะพี่ที
Watch out!
ทีนี้ป่ะ
ใช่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 
เฮ้ยเดี๋ยวแล้ว กูอยู่ตรงนี้เป็นเป้าเลยวะ
เฮ้ยมีคนใกล้ผมปะ โอ้ยโอ้ยเฮียนิดเดียวโอ้โห ตายเลย เฮ้ยสวยสวยโอ้โหพระคุ้มครอง
โอเคพี่ พักก่อน
<laughs>
โอ้
เกือบซีดแล้วเกือบซีดเลย
Stay alert!
ไอพี่เปลี่ยนมาพี่มาละ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
รถหลัง
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
เชี่ยตัวเสือกเยอะจังวะ
ยังมีสโมกด้วยไง
เอาสโมกข้างไหนก็ได้ ผมทิ้งสโมกไปอะ เราขึ้นรถหนีไหม เข้าบ้านไหม
ขอกินของกับพี่นะพี่ผมไม่มีของ
เอาเอาขึ้นเปล่าหรือจะเอาของมัน
เก็บไปนะพี่พี่เอาแบบแมวก็ได้ เอาไป
เข้านี่ก่อนก็ได้ มันไม่ safe เลยว่ะเติมเติมเลือดอะไรกัน
ตัวด้านหลังนี่ไงพี่แต่ผมดูแถว
เฮ้ยหลังยังมี
แล้ว มันลื่นวะ มันลื่นพี่มันลื่นเลย
มันน่าจะอ้อมซ้ายไป
เป็นตัวด้านหลัง
อ้อมขวาไป
ด้านหลังผมก็ไม่เห็น
วิ
อุ้ย โอ้โหโอ้โดนซ้ำด้วยไอ้เหี้ย พี่มันมีสองตัวจริงพี่ตรงเนี้ย
ใช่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 
ได้ชุบได้
มันอ้อมขวาไป
ชุบได้ชุบได้
อุ้ยเฮ้ยอะไรมาเยอะจังวะ
อ๋อแทบบวกหายเลย
น่าจะมามาแล้ววะมาเฮีย
ไปมาพี่มาพี่มา
ออกขวามา
ผมยาเป็นพี่เป็นเป็น
เหมือนกันเหมือนกัน
เฮ้ยพี่พี่หลังมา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 นี่ นี่
Watch out!
ภูเขานี้ภูเขานี้ภูเขานี้
มึงแป๊บนึงแป๊บนึง
บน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 
Enemies ahead!
ตัวหินพี่ตัวหินพี่ตัวหิน
Fall back to safe zone.
สวยสวย
ตายตายเลยตายเลย
เฮ้ยเหลือตัวนึงเว้ยเหลือตัวนึงเว้ยเฮ้ย เราจะไม่ยอมแพ้นะเว้ยตอนเนี้ยเราจะไม่ยอมแพ้
เฮ้ยพี่ด้านหน้าพี่ด้านหน้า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 
หน้าไหน
หน้าผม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 ได้ยินเสียงเท้าอยู่
หินเนี่ยเหรอ
ไม่รู้
ไม่ได้ยินเสียงเขาตัวเองใช่ไหม
แต่ว่าได้ยินเสียงเท้า
นี่ไงเจอแล้ว
นี่ไงนี่ไง
เอ้ยบ้า ชนะสักทีเว้ย
โอ้โห ตึงมากตึงมือมากเลยพี่ โอ้ ได้ยินแต่ตาวะ